พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในบรรดาบุญกุศลนับล้านวิธีบนโลกใบนี้ มีบุญอยู่เพียงหนึ่งอย่าง ที่มีอานุภาพรุนแรงกว่าการถวายทานเป็นร้อยล้าน แรงกว่าการสร้างเจดีย์ทองคำเสียดฟ้า และแรงจนสามารถพลิกชะตาชีวิตของคนคนหนึ่ง ให้เปลี่ยนจากนรกกลายเป็นสวรรค์ได้ในพริบตา แต่ที่น่าเศร้าคือ คนส่วนใหญ่กลับมองข้ามบุญชนิดนี้ไปทั้งชีวิต โดยไม่รู้เลยว่าของวิเศษที่สุดอยู่ในมือตัวเองมาตลอดเวลา คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่พยายามทำบุญมาตลอดชีวิต ทุกวันพระต้องใส่บาตร ทุกเทศกาลต้องมีชื่อคุณเป็นเจ้าภาพ วัดไหนที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์คุณดั้นด้นไปกราบไหว้ขอพร คุณทำด้วยความหวังอันเปี่ยมล้นว่า สักวันชีวิตฉันต้องดีขึ้น สักวันความทุกข์ที่แบกไว้มันต้องเบาบางลง แต่ความเป็นจริงที่ตบหน้าคุณอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันคืออะไร ทำไมยิ่งทำบุญ ปัญหายิ่งรุมเร้า ทำไมยิ่งให้ทาน เงินทองยิ่งขัดสน ทำไมยิ่งสวดมนต์ ใจยิ่งร้อนรุ่ม นอนไม่หลับ เต็มไปด้วยความกังวล เหมือนคุณกำลังตักน้ำใส่ตุ่มที่ก้นรั่ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เหนื่อยเปล่า หลายคนเริ่มท้อแท้ เริ่มตั้งคำถามกับความดี หรือว่าบุญกุศลมันไม่มีจริง หรือว่าเทวดาไม่เห็นใจคนอย่างฉัน อาการน้อยใจในโชคชะตาแบบนี้ มันกัดกินใจคนดีๆ มานักต่อนักแล้วครับ แต่ผมอยากจะบอกความจริงข้อหนึ่ง ที่อาจจะทำให้คุณตาสว่าง สาเหตุที่ชีวิตคุณยังย่ำอยู่กับที่ ไม่ใช่เพราะคุณทำบุญน้อยไป และไม่ใช่เพราะคุณไม่มีบุญ แต่เป็นเพราะคุณยังไม่ได้ทำบุญที่แรงที่สุดต่างหากครับ เราถูกสอนกันมาแบบผิดๆว่า บุญคือการเพิ่มเงินบริจาค เพิ่มจำนวนวัดที่ไป เพิ่มสิ่งของที่ถวาย เราสะสมวัตถุบุญภายนอกจนล้นมือ แต่เราลืมดูสภาวะจิตภายใน พระพุทธองค์เปรียบเทียบว่า การทำบุญด้วยเงินทองก็เหมือนเอาเครื่องหอมมาประพรมตัว มันหอมครับ แต่มันหอมแค่เดียวเดียว ลมพัดก็หาย และที่สำคัญมันไม่ได้ช่วยล้างความสกปรกที่เกาะกินผิวหนังเราออกไปได้เลย ตราบใดที่ใจของคุณยังแบกความทุกข์ แบกความแค้น แบกความยึดติดถือมั่นไว้ ต่อให้คุณสร้างวัดทองคำฝังเพชร บุญนั้นก็ไม่มีแรงพอที่จะดันชีวิตของคุณให้สูงขึ้นได้ เพราะน้ำหนักของความทุกข์ในใจของคุณ มันหนักกว่าบุญที่คุณทำเป็นพันเท่า วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ยอดมงกุฎแห่งบุญ บุญที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องเดินทางไปวัดไกลๆ แต่เป็นบุญที่พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า ใครทำได้ คนนั้นชนะ
พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนครับว่า วัตถุทานเป็นบุญขั้นต้น ธรรมทานเป็นบุญขั้นกลาง แต่บุญที่อยู่สูงสุด บุญที่เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างกลางใจ คืออภัยทาน และการวางจิตลงจากความยึดมั่น ทำไมบุญนี้ถึงแรงที่สุด ลองพิจารณาตามหลักธรรมนะครับ บุญอื่นๆเราต้องอาศัยปัจจัยภายนอก ต้องมีเงิน ต้องมีของ ต้องมีผู้รับ แต่บุญแห่งการอภัยและการปล่อยวาง คือการกระทำที่เกิดขึ้นที่จิตโดยตรง มันคือการปฏิวัติตัวตนของเราในวินาทีนั้นเลย คนทั่วไป ธรรมชาติของจิตจะไหลลงต่ำ คือชอบโกรธ ชอบแค้น ชอบจำฝังใจ ใครทำเจ็บ กูต้องจำ ใครทำแสบ กูต้องเอาคืน นี่คือกรงขังที่ขังมนุษย์ไว้ในวัฏฏะสงสารมานับภพนับชาติ แต่ทันทีที่คุณตัดสินใจทำบุญใหญ่ ด้วยการบอกว่า ฉันให้อภัย หรือบอกว่าฉันขอวางความยึดติดนี้ลงไม่แบกอีกต่อไป วินาทีนั้น คุณกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการเข็นภูเขาครับ คุณกำลังฝืนกระแสกิเลสที่เชี่ยวกราดที่สุด พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ชนะในสนามรบเป็นพันครั้ง ก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าผู้ชนะใจตนเองเพียงครั้งเดียว บุญชนิดนี้มันเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างของวิญญาณคุณ จากเดิมที่เป็นวิญญาณที่หนักอึ้ง ร้อนรุ่มมืดมน ให้กลายเป็นวิญญาณที่เบา สว่าง และเย็น คุณเคยสังเกตไหม เวลาคุณบริจาคเงิน คุณรู้สึกดีใจ แป๊บเดียวก็เฉยๆ แต่เวลาคุณให้อภัยคนที่คุณเกลียดที่สุดได้ หรือเวลาที่คุณตัดใจจากของรักที่ทำให้คุณทุกข์ได้ ความรู้สึกมันต่างกันราวกับฟ้ากับเหว มันจะโล่ง มันจะเบา เหมือนยกภูเขาออกจากอก น้ำตาแห่งความปีติจะไหลออกมา นั่นแหละครับ คือรสชาติของบุญที่แท้จริง บุญที่ชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่บุญที่พอกพูนกิเลสอยากได้อยากมี
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ผมขอเล่าเรื่องจริงของผู้หญิงคนหนึ่ง สมมติว่าเธอชื่อคุณพลอย คุณพลอยเป็นผู้หญิงเก่ง ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง และทำบุญเก่งมาก เธอเป็นประธานกฐินทุกปี สร้างพระพุทธรูปถวายวัดมานับไม่ถ้วน แต่ชีวิตส่วนตัวของเธอกลับพังพินาศ เธอเป็นโรคซึมเศร้า นอนไม่หลับมาเป็น10 ปี ต้องกินยาเป็นกำมือ ความรักก็ล้มเหลว แต่งงานกี่ครั้งก็จบด้วยการโดนหักหลัง ลึกๆในใจของคุณพลอย มีก้อนหินก้อนใหญ่อยู่หนึ่งก้อน นั่นคือความเกลียดชังที่มีต่อพ่อแท้ๆของเธอ พ่อที่ทิ้งเธอกับแม่ไปตั้งแต่น้อย พ่อที่ทำร้ายแม่ พ่อที่ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดู คุณพลอยโตมาด้วยแรงแค้น เธอสัญญากับตัวเองว่า ชาตินี้จะไม่ขอเผาผี ทุกครั้งที่ทำบุญเธอจะอธิษฐานว่า ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ฉันสูงส่งกว่ามัน ขอให้มันต้องเสียใจที่ทิ้งฉันไป คุณเห็นไหมครับ เธอทำบุญด้วยวัตถุ แต่เธอเคลือบมันด้วยยาพิษแห่งความแค้น บุญนั้นจึงไม่เคยส่งผลให้เธอมีความสุขจริง ๆ เลย จนวันหนึ่ง เธอไปปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านมองหน้าเธอแล้วทักว่า โยม แบกศพเน่าไว้บนหลังมา10 ปี ไม่หนักหรือ คุณพลอยร้องไห้โฮ ท่านสอนให้เธอรู้จักบุญแห่งการให้อภัย ท่านบอกว่าการที่โยมเกลียดพ่อไม่ได้ทำลายพ่อเลย พ่อโยมไปมีความสุขอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ไฟแค้นนั้นมันเผาใจโยมเองทุกวัน เผาจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เผาจนชีวิตวิบัติ ถ้าอยากรอดต้องวางศพเน่านี้ลงเดี๋ยวนี้ คืนนั้นเป็นคืนที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตคุณพลอย เธอต้องต่อสู้กับทิฏฐิมานะ ความเจ็บปวดในอดีตมันผุดขึ้นมาเป็นฉากๆ แต่เธอกัดฟัน นึกถึงหน้าพ่อแล้วเปล่งวาจาออกมาทางน้ำตาว่า พ่อคะ หนูอโหสิกรรมให้พ่อ หนูขอปลดปล่อยพ่อ และปลดปล่อยตัวหนูเองจากนรกขุมนี้ วินาทีที่เธอพูดจบ เธอเล่าว่าเหมือนมีลมพายุพัดออกจากตัวเธอ ความหนักอึ่งที่กดทับหน้าอกมา10 ปี หายวับไปกับตา เธอร้องไห้ด้วยความปิติ นอนหลับสนิทเป็นครั้งแรกโดยไม่ต้องพึ่งยา และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นหลังจากนั้น ชีวิตของคุณพลอยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ โรคซึมเศร้าหายไป หน้าตาผ่องใส มีราศี งานการที่เคยติดขัดก็ลื่นไหล และที่สำคัญ เธอได้พบรักครั้งใหม่ เป็นคู่ชีวิตที่ดีที่ศีลเสมอกัน ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากเงินล้านที่เธอเคยบริจาค แต่เกิดจากการให้อภัยเพียงครั้งเดียว ที่ปลดล็อกชีวิตเธอออกจากพันธนาการของกรรมเก่าอย่างถาวร
เพื่อให้เห็นภาพความน่ากลัวของใจที่ไม่ยอมวาง เราลองย้อนเวลากลับไปในสมัยพุทธกาล มีตำนานเรื่องจริงที่พระพุทธองค์ทรงยกขึ้นมาเตือนสติพวกเรา เรื่องของนางยักษ์กาลียักขินี จุดเริ่มต้นมันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวครับ เรื่องของเมียหลวงกับเมียน้อยในบ้านเศรษฐี เมียน้อยคลอดลูก เมียหลวงอิจฉาแอบเอายาพิษไปใส่ในอาหาร จนเมียน้อยแท้งลูกตาย ก่อนตาย เมียน้อยผูกใจเจ็บ อาฆาตแค้นสุดขีด เธออธิษฐานจิตด้วยแรงพยาบาทว่า ชาตินี้มึงฆ่าลูกกู ชาติหน้ากูจะตามไปกินลูกมึงทุกชาติไป ดูสิครับ แรงอธิษฐานที่เกิดจากจิตอาฆาต มันทรงพลังและน่ากลัวขนาดไหน หลังจากนั้นทั้งคู่ตายตกไปตามกัน แล้ววงจรอุบาทก็เริ่มหมุน ชาติที่หนึ่งเมียหลวงไปเกิดเป็นแม่ไก่ เมียน้อยไปเกิดเป็นแมว แมวก็มากินไข่กินลูกไก่จนหมด ชาติที่สองแม่ไก่ผูกใจเจ็บ ไปเกิดเป็นแม่เสือเหลือง แมวไปเกิดเป็นเนื้อทราย เสือก็ไล่กินลูกเนื้อทราย ผลัดกันฆ่าผลัดกันกินลูกของอีกฝ่าย วนเวียนอยู่แบบนี้ จากสัตว์เล็กเป็นสัตว์ใหญ่ จากสัตว์เดรัจฉานกลายมาเป็นอมนุษย์ จนมาถึงชาติสุดท้ายในยุคของพระพุทธเจ้า ฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นหญิงสาวชาวบ้าน อีกฝ่ายเกิดเป็นนางยักษ์ที่ดุร้าย นางยักษ์ตามกลิ่นสาบแห่งความแค้นมาจนเจอ มันไล่ล่าจะจับลูกของหญิงสาวกิน หญิงสาววิ่งหนีสุดชีวิต อุ้มลูกวิ่งเข้าไปในวัดเชตวันมหาวิหาร เธอวางลูกน้อยลงแทบพระบาทของพระพุทธองค์ แล้วร้องขอชีวิต วินาทีนั้น นางยักษ์วิ่งตามมาถึงประตูวัด แต่เข้าไม่ได้เพราะแรงพุทธานุภาพ พระพุทธองค์ทรงเรียกนางยักษ์เข้ามา แล้วตรัสถามด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมเมตตาว่า ดูก่อนนางยักษ์ หากพวกเธอไม่มาเจอเราตถาคตในวันนี้ เวรระงับนี้จะยาวนานไปชั่วกัปชั่วกัลป์ พวกเธอจะผลัดกันฆ่า ผลัดกันกินเลือดเนื้อลูกหลานกันเองแบบนี้ ไม่มีวันสิ้นสุด พระองค์ทรงชี้ให้เห็นความจริงที่สะเทือนใจที่สุด ว่าการที่นางยักษ์ต้องทนทุกข์ทรมาน หิวกระหาย เป็นปีศาจร้ายในชาตินี้ ไม่ใช่เพราะใครสาป แต่เพราะใจของนางเองที่ไม่ยอมวางความแค้นตั้งแต่ชาติที่เป็นเมียน้อย นางสร้างคุกขังตัวเอง สร้างนรกในใจตัวเอง และต่อให้นางทำบุญอย่างอื่นมาชดเชย แต่ตราบใดที่เชือกแห่งความแค้นยังไม่ถูกตัด นางก็ต้องวิ่งไล่ฆ่าเขา และถูกเขาฆ่าวนเวียนอยู่ในกองเลือดแบบนี้ตลอดไป เมื่อนางยักษ์ได้ฟังธรรม สติก็เกิด ปัญญาที่ถูกความโกรธบังตามมาหลายภพชาติก็สว่างวาบ นางร้องไห้โฮ ยอมวางดาบในใจลง ยอมอโหสิกรรม วินาทีนั้นเอง จากยักษ์ร้ายหน้าตาน่ากลัว กลายเป็นเทพธิดาผู้พิทักษ์ทันที นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับว่า บุญไหนก็ไม่แรงเท่าบุญอโหสิกรรม เพราะมันคือบุญเดียวที่หยุดกงล้อแห่งการฆ่าฟันได้จริง
เรื่องต่อมาคือที่สุดแห่งการวัดใจลูกผู้ชาย เรื่องราวของทีคาวุกุมาร เจ้าชายหนุ่มที่ต้องเห็นพ่อแม่ถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตา พระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยมแย่งชิงเมืองและสั่งประหารพ่อแม่ของทีคาวุ ก่อนพ่อจะตาย พ่อได้ตะโกนสั่งเสียลูกชายไว้ประโยคเดียวว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจงอย่ามองการไกล อย่าจองเวรข้ามชาติ และอย่ารีบมองการใกล้ อย่ารีบด่วนทำลายมิตรภาพ เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ทีฆาวุหนีรอดไปได้ เขาโตมาพร้อมกับความแค้นที่สุมอก เขาแฝงตัวเข้าไปเป็นมหาดเล็ก รับใช้พระเจ้าพรหมทัตศัตรูที่ฆ่าพ่อแม่ เขาอดทน รอคอยจังหวะ จนวันหนึ่งโอกาสทองก็มาถึง พระเจ้าพรหมทัตเสด็จออกล่าสัตว์ และหลงป่า ทีฆาวุเป็นคนเดียวที่ได้อยู่รับใช้ กษัตริย์เหนื่อยล้าจนเผลอหลับไป หนุนตักของทีฆาวุต่างหมอน วินาทีนั้น ทีฆาวุชักดาบออกมา ปลายดาบจ่อที่คอหอนของศัตรู แค่ออกแรงกดนิดเดียว ความแค้น10 ปีจะได้รับการชำระ เลือดของมันจะล้างตีนกู จิตมารกระซิบว่าฆ่ามันสิ มันฆ่าพ่อแม่มึง แต่ในวินาทีความเป็นความตายนั้น เสียงของพ่อก็ดังก้องขึ้นมาในหัว เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร มือของทีฆาวุสั่นระริก น้ำตาไหลพราก เขาต้องสู้กันระหว่างความสะใจกับความหลุดพ้น นี่คือการทำสงครามภายในจิตใจที่รุนแรงที่สุดยิ่งกว่าสงครามใดๆในโลก สุดท้าย ทีฆาวุตัดสินใจเก็บดาบเข้าฝัก เขาเลือกที่จะเชื่อพ่อ เลือกที่จะทำบุญที่ยากที่สุด เขาปลุกพระเจ้าพรหมทัตแล้วประกาศตัวว่าข้าคือลูกของคนที่ท่านฆ่า ชีวิตท่านอยู่ในมือข้าแล้ว แต่ข้าจะไม่ฆ่า พระเจ้าพรหมทัตตกใจกลัวสุดขีด ก้มลงกราบขอชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือปาฏิหาริย์แห่งบุญครับ แทนที่จะนองเลือด ทั้งสองกอดคอกันร้องไห้ สาบานกันเป็นมิตรกัน พระเจ้าพรหมทัตคืนเมืองให้ และยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย ทีฆาวุได้ทุกอย่างกลับคืนมา โดยไม่ต้องเปื้อนเลือดแม้แต่หยดเดียว คุณเห็นไหมครับ ถ้าวันนั้นทีฆาวุเลือกที่จะแทงดาบลงไป เขาอาจจะได้ความสะใจ แต่เขาจะกลายเป็นกบฏที่ต้องถูกไล่ล่า และบ้านเมืองก็จะลุกเป็นไฟไม่จบสิ้น แต่เพราะเขาเลือกที่จะแทงดาบแห่งความเมตตาลงไปที่ใจศัตรู เขาจึงชนะทั้งแผ่นดิน และชนะทั้งใจคนได้ด้วย นี่คือข้อพิสูจน์ว่า การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ของคนอ่อนแอ แต่มันคืออาวุธของผู้กล้าที่แท้จริง บุญนี้แหละครับ ที่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส และเปลี่ยนนรกในใจให้กลายเป็นสวรรค์บนดินได้อย่างน่าอัศจรรย์
มาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะยังสงสัยในใจลึกๆว่า แค่การให้อภัย แค่การบอกว่าไม่โกรธแล้ว มันจะเป็นบุญใหญ่กว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้ยังไง มันดูง่ายไปไหม มันดูจับต้องไม่ได้เหมือนเงินทอง ผมขอให้คุณวางความคิดแบบโลกโลกลงก่อน แล้วลองสวมแว่นตาเอ็กซเรย์มองทะลุเข้าไปในกฎแห่งพลังงานดูสักครั้งครับ
ความลับข้อที่ 1 บุญนี้คือการตัดขั้วระเบิด ไม่ใช่แค่การทาสีบ้าน การทำบุญด้วยวัตถุทาน ไม่ว่าจะเป็นเงินทองเข้าของหรือสิ่งปลูกสร้าง เปรียบเสมือนคุณกำลัง ตกแต่งบ้านให้สวยงามครับ คุณทาสีใหม่ คุณซื้อเฟอร์นิเจอร์หรูๆเข้าบ้าน บ้านคือชีวิตของคุณ มันทำให้ดูดีทำให้มีความสุขสบาย แต่ ใต้พื้นบ้านของคุณ มันมี ระเบิดเวลาฝังอยู่ลูกเบ้อเริ่ม ระเบิดลูกนั้นชื่อว่า โทสะและความพยาบาท ถามว่าต่อให้บ้านคุณสวยแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งระเบิดลูกนี้ทำงานตุ้ม ทุกอย่างที่คุณสร้างมาพังพินาศหมดไหมครับ พังหมดครับ ไม่เหลือซาก แต่การทำบุญด้วยการให้อภัยแล้วก็ปล่อยวาง มันคือการที่คุณ เดินลงไปที่ใต้ถุนบ้าน แล้วจัดการกู้ระเบิดลูกนั้น คุณตัดสายชนวนทิ้ง คุณยกมันออกไปทิ้งนอกบ้าน นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่า ทำไมมันถึงแรงที่สุด เพราะมันคือการกำจัดต้นเหตุแห่งความฉิบหายโดยตรง เมื่อระเบิดหายไป ต่อให้คุณมีบ้านหลังเล็กๆ คุณก็อยู่ได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขกว่าเศรษฐีที่นั่งทับระเบิด จริงไหมครับ ความลับข้อที่ 2 บุญนี้สร้างคลื่นความถี่ระดับสูงทันที ในทางวิทยาทางจิต จิตของมนุษย์ส่งคลื่นพลังงานออกมาตลอดเวลา จิตที่โกรธ จิตที่แค้น จิตที่จ้องจะเอาคืน คือจิตที่มีความถี่ต่ำหรือว่า low vibration มันหนัก มันร้อน และมันมืด ซึ่งเป็นคลื่นความถี่เดียวกับนรกแล้วก็ความซวย เมื่อคุณส่งคลื่นนี้ออกไป คุณก็จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเรื่องซวยๆ โรคภัยไข้เจ็บ และคนเลวๆเข้ามาหาตัว แต่ในวินาทีที่คุณตัดสินใจให้อภัย วินาทีที่คุณบอกตัวเองว่า ช่างมันเถอะ กูไม่เอาเรื่องละ จิตของคุณจะดีดตัวพึ่งขึ้นสู่ความถี่สูงทันที มันจะเบา สว่าง และเย็น กลายเป็นคลื่นความถี่เดียวกับพรหมและก็เทวดา และเมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นความถี่ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนช่องสัญญาณทันที จากช่องรายการนรก กลายเป็นช่องรายการสวรรค์ งานที่เคยติดขัด จะลื่นไหล คนที่เคยเกลียด จะแพ้ภัย โอกาสดีๆ จะวิ่งเข้ามาชนคุณ เพราะคุณได้ย้ายตัวเองออกจากวงโคจรของความมืดมนเรียบร้อยแล้ว ความลับข้อที่ 3 นี่คือบุญเดียวที่ชนะกรรม พระพุทธองค์ตรัสว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร คำนี้ไม่ใช่แค่คำสวยหรู แต่มันคือกฎฟิสิกส์ของจักรวาล ถ้าเขาด่ามา หมายถึงแรงกรรมส่งมา แล้วคุณด่ากลับ หมายถึงว่าคุณรับลูกกรรมนั้นไว้แล้วปากลับไป เกมนี้จะไม่มีวันจบ คุณต้องเกิดมาด่ากันฆ่ากันอีก100 ชาติ แต่ถ้าเขาด่ามา และคุณให้อภัย หมายถึงว่าคุณไม่รับลูกบอลนั้น ปล่อยให้มันตกลงพื้น เกมจบครับ กรรมเก่ายุติลงตรงนั้น คุณเป็นอิสระ เขาจะเป็นยังไงเรื่องของเขา แต่คุณหลุดออกจากวงจรแล้ว เห็นหรือยังครับว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงยกย่องบุญนี้ว่าเป็นยอดมงกุฎ เพราะมันไม่ใช่แค่การสะสมแต้มบุญ แต่มันคือการปลดปล่อยวิญญาณให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง มันยากครับ ผมรู้ว่ามันยากที่จะให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา แต่มันคุ้มค่าที่สุด ถ้าแลกกับชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องทนทรมานอีกต่อไป
ถ้าคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า นี่คือทางรอดเดียวของคุณ คำถามต่อไปคือ แล้วจะเริ่มยังไง เกลียดมันจะตาย แค่นึกหน้าก็ของขึ้นแล้ว จะให้อภัยลงได้ยังไง ใจเย็นๆครับ การให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณต้องกลับไปดีกับเขา ไม่ได้แปลว่าต้องให้เขากลับมาในชีวิต แต่มันคือการคายยาพิษออกจากปากตัวเองต่างหาก ผมมี 4 ขั้นตอนสู่การปลดปล่อย ที่คุณทำตามได้ทันทีคืนนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ยอมรับความเจ็บปวด อย่าหนี หาที่เงียบๆ นั่งลง หลับตา แล้วอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเจ็บได้ นึกถึงหน้าเขา นึกถึงสิ่งที่เขาทำ อย่ากดความโกรธไว้ ให้ดูมัน เห็นไหมว่ามันร้อน เห็นไหมว่ามันบีบหัวใจ บอกตัวเองว่า นี่คือฐานไฟที่กูกำลังกำอยู่ ไม่ใช่มือของเขา แต่มือของกูเองที่กำมันไว้ ขั้นตอนที่ 2 แยกแยะกรรมใครกรรมมัน ใช้ปัญญาพิจารณาครับ สิ่งที่เขาทำเลวกับเรา นั่นคือกรรมของเขา เขาต้องไปชดใช้ในนรกของเขาแน่นอน แต่ความโกรธที่เราแบกไว้ นี่คือกรรมของเรา ถามตัวเองชัดๆว่า กูจะยอมตกนรกไปพร้อมกับมัน หรือกูจะถีบตัวขึ้นสวรรค์แล้วปล่อยมันจมลงไปคนเดียว ถ้าคุณฉลาดพอ คุณต้องเลือกทางรอดให้ตัวเองครับ ขั้นตอนที่ 3 พิธีกรรมตัดเชือก The Cut
ในสมาธิให้จินตนาการว่ามีเชือกสีดำเส้นใหญ่ ล่ามเอวคุณไว้กับเอวของเขา เชือกนี้คือความแค้นที่ทำให้คุณไปไหนไม่ได้ หายใจเข้าลึกๆ รวบรวมพลังใจทั้งหมด แล้วจินตนาการว่าในมือคุณมีกรรไกรทองคำคือสติและการให้อภัย แล้วพูดในใจดังๆว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่เธอ กรรมใดที่เกี่ยวพันกันมา ขอให้สิ้นสุดลงณวินาทีนี้ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไป ฉันขอคืนอิสรภาพให้แก่เธอ และคืนอิสรภาพให้กับจิตวิญญาณของฉันเอง ฉับ จินตนาการว่าคุณตัดเชือกนั้นขากระเด็น คุณจะรู้สึกเบาวูบ เหมือนตัวลอยขึ้น ขั้นตอนที่ 4 แผ่เมตตาให้ตัวเองสำคัญที่สุด คนส่วนใหญ่อภัยให้คนอื่นไม่ได้ เพราะยังไม่เคยรักตัวเองจริงๆ หลังจากตัดเชือกแล้ว ให้กอดตัวเองในจินตนาการ บอกกับตัวเองว่า เหนื่อยมานานแล้วนะ พักเถอะนะใจเอ๋ย ปลอดภัยแล้วนะ ส่งความรักให้ตัวเอง ขอโทษตัวเองที่พาไปเจ็บมานาน เมื่อใจคุณเต็มไปด้วยความรัก ความเกลียดจะไม่มีที่อยู่ครับทำแบบนี้บ่อยๆครับ แรกๆอาจยังโกรธอยู่ก็ไม่เป็นไร ทำซ้ำๆ เหมือนกับการขัดสนิม วันหนึ่ง คุณจะตื่นมาและพบว่า หน้าของคนที่คุณเคยเกลียดที่สุด กลายเป็นแค่หน้าของคนแปลกหน้า ที่ไม่มีผลต่อความรู้สึกของคุณอีกต่อไป นั่นแหละครับ คือวันที่คุณชนะอย่างสมบูรณ์แบบ
จำไว้นะครับ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่บุญที่ต้องใช้เงินซื้อ แต่คือบุญที่ต้องใช้ใจแลกมา การให้อภัยไม่ใช่ของขวัญที่คุณให้คนอื่น แต่มันคือของขวัญชิ้นเดียวที่คุณมอบให้กับตัวคุณเอง อย่ามัวแต่สร้างโบสถ์วิหารภายนอก จนลืมปัดกวาดวิหารในใจ เพราะสวรรค์ไม่ได้อยู่ที่ปลายฟ้า แต่อยู่ที่วินาทีที่คุณวางลงได้นั่นเอง ขอให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้ จงมีความกล้าหาญที่จะให้อภัย ขอให้ท่านวางก้อนหินแห่งความทุกข์ลงได้ในเร็ววัน และขอให้บุญแห่งการปล่อยวางนี้ เป็นปีกที่พาชีวิตของท่าน บินสูงขึ้นไป สู่ความสำเร็จ ความสุข และความสงบเย็น บุญรักษา ธรรมะคุ้มครอง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับหลุดบาป สวัสดีครับ